มาส่องเบิงศูนย์ฝึกนอกโรงเรียนเขมราฐพิทยาคม วันที่สองของการฝึก ศูนย์ฝึกนอกสิทำการฝึกแบบต่อเนื่องหยุดกะบ่เว้นมื้อนี้ไปรถกระบะของหน่วย
วัน มือ
และมาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวอำเภอตระการพืชผล คอนเฟิร์มโดยเอขี่หินแห่บอกว่าแซ่บแฮงครับเอื้อยบ่สามารถรีวิวร้านได้เต็มรูปแบบด้วยชุดและเครื่องแต่งกายนะคะ
บ่ ด้วย
นี่เป็นช่วงเวลาของการถ่ายบงถ่ายบัตร อันนี้ส่งกำลังลุ่มถอดตังหูให้กัน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และตัดภาพไปที่อาหารเที่ยง เข้าเมืองตาลิ่วเฮาก็ต้องลิ่วตาตาม นี่คือการลองกินดอกกระเจียวเทื่อแรกในชีวิต ตุ๋ยน้ำแจ่วแบบแซ่บ มาฮอดช่วงบ่ายสิทำการถ่ายรูปของปีหนึ่งกับปีสามคือเก่าค่ะ จัดอุปกรณ์เครื่องแต่งกายซอยหมู่และมีการขอทา วาย ทู เค อุ้ยจะแม่นเพิ่นไว้สลุนค่ะพร้อมกับกลุ่มผจญภัยสาวกของความง่วงนอนให้เอนกายแหน่จักหน่อยภารกิจของการถ่ายรูปบัตรเรียบร้อยแล้ว
สาว เจ็ด
ไปจอบซ่อมเบิงของการฝึกในสนาม ว่ามันสิโหดร้ายปานใด
พื้น
เดใส่คำว่าโหดร้ายสิมาโหดร้ายจังใดมีเด็กน้อยอยู่ นี่คือลอดออนุบาลน้องมินนี่ อยากลองทำท่าทางแบบพี่ลอดอตอนปลาย จัดไปให้เป๊ะเวอร์
เรียนเขมราฐพิทยาคมนะครูฝึกนะคะ ก็จะเป็นครูนาฏนะคะ อันนี้ครูนาฏนะคะ
บรรยากาศโดยรวมของศูนย์ฝึกข้างนอกก็สิประมาณนี้ แต่สิเป็นการฝึกต่อเนื่อง มีความแตกต่างจากศูนย์ใน ที่สลับกันแต่ละโรงเรียนมาอาทิตย์ละเทื่อ อันนี้กลุ่มปีหนึ่งก็สิทรงสะอาดเรียบร้อยแหน่จักหน่อย สะอาดอยู่เด้ครูว่า แต่คันถ้าฝนตก อุ้ยบ่อยากจะคิดจบคลิปด้วยการไปเฮ็ดบุญอยู่วัดปากแซง สาธุ